ขอดูหน่อยสิ ตอนนี้เด็กๆกำลังทานเค้กวันเกิดของใครนะคะ
อา
อาของอาจือกับอาเจ้า โอ้โห เป็นเค้กไอศครีมด้วย อร่อยไหมคะ
อร่อย
อ่า ไหนใครอร่อยส่งมือหน่อย โอ้โห อร่อยจริงๆเลย ไหน อร่อยไหมคะ ขอชิมได้คนได้ไหม โอ้โห อร่อยจังเลย เย็นด้วยใช่ไหม
ม่วง
โอ้สีม่วงด้วย มีสีม่วง มีตัวอะไรด้วยคะ มี
มาเย็นด้วย
อ่ะมีม้าด้วย ม้าอะไรเอ่ย
มายูนิคอร์น
โอ้มีม้ายูนิคอร์นด้วยเหรอ ไอศครีมมีม้ายูนิคอร์นด้วย อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยค่ะ อ่า เดี๋ยวน้องๆจะมากินด้วยนะคะ โอ้โห อร่อยจริงๆเลย โอ้โห ตอนนี้กำลังกินเค้กอย่างอร็ดอร่อย โอ้โห อร่อยจริงๆเลย ขอกินด้วยคนได้ไหมคะเนี่ย
ช็อกโกแลต
เออมีช็อกโกแลตด้วย โอ้โห อร่อยไหมคะ อาจือกับอาจารย์อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยค่ะ